เซนครับ Official
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่ และก็โคตรใหญ่ใหญ่แล้วก็ใหญ่ใหญ่ไปอีก ซึ่งป่าแห่งนี้ มันได้เกิดเรื่องราวแห่งหนึ่งขึ้น มีกระต่ายตัวหนึ่ง ซึ่งมั่นใจในความเร็วของตัวเองมาก
ฉันจะมั่นใจในความเร็วของฉันเลยล่ะ ฉันจะวิ่งทะลุป่านี้ไปป่านู้นกันเลย แล้วก็นี่ฉันมีอาหารมากมาย ฮ่าฮ่าฉันคือ number one number god ฮ่าฮ่า
และเจ้าเต่าก็ใช้เส้นทางนี้เพื่อกลับบ้านแบบนี้ทุกวัน
ฮ่าฮ่าสิงโตนายเห็นนั่นไหมนายเห็นเจ้าเต่านั่นมันคลานอยู่ไหม โอ้ มันช่างเชื่องช้าเหลือเกิน ไม่เหมือนกับฉันเลยดิวิ่งว้าอย่างนี้เลยเห็นไหม
นายก็อย่าไปว่าเขาสิ เขาหนักคานไว้ตั้งแต่เกิดแล้ว เขาไม่มีทางมาวิ่งแบบพวกเราได้หรอก งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
อ่ะไปทันละอ๋อเจ้าสิงโตนี่ทำตัวดีอ่ะนี่ฉันไม่ชอบเลยนี่ฉันดูถูกเจ้าเต่ามากกว่า ฮ่าฮ่า <laughs> ดูสิเราเราจะประลองกันว่าใครจะชนะเจ้าเต่า
จิ๊ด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 
เฮ้ยเจ้าเต่าเฮ้ย
ฮะว่าไงอ่ะ
เฮ้ย เรามาแข่งวิ่งกันไหม
แข่งวิ่งอะไรเราวิ่งไม่เป็นน่ะ
ก็ก็วิ่งอย่างฉันเนี่ยดูดูเอออย่างนี้เออเออเออ
เฮ้ยนายวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ อะชึบชึบชึบจะแข่งจริงๆเหรอ
ฮ่าฮ่า ใช่แล้ว
แล้วแล้วมีอะไรเป็นพันเดิมไหมอ่ะ
เจ้าจะได้ครอบครองป่าแห่งนี้ไงล่ะ
เดิมพัน อ๋อแต่ว่าแกไม่ได้เป็นเจ้าของป่าไลออนสิงโตไม่ใช่เหรอที่เป็นเจ้าของป่าน่ะ
อ๋อใช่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  อ๋อไม่เป็นไร
อันนี้ก็ได้ฉัน
การประลอง
ฉันแค่ขอแครอทถ้าฉันชนะฉันขอแครอทในมือนายได้ไหม
อะ โอ้ได้สิฉันเอาให้หมดเลย
เฮ้ยขอบขอบมากๆใจเลย
อุ้ย ได้เสมอฮ่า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 ไปแล้ว
เราจะต้องชนะเจ้ากระต่ายให้ได้เลย ไปฝึกวิ่งก่อน
เฮ้ฉันต้องต้องชนะเจ้าเต่าอย่างนั้นแน่นอนอ้าว คุณสิงโตอยู่นี่นี่เอง
มีอะไรอีกว่ามา
ฉันอยากให้นายมาเป็นกรรมการ เพื่อดูกับฉันกับเจ้าเต่าแข่งกันนะนะว่าใครจะชนะ
นี่นายจะแข่งกับเจ้าเต่านั่นเหรอ เจ้าเต่าตัวนั้นน่ะไม่มีทางที่จะชนะนายเลยนะ
ก็แน่นอนละสิ ฉันจะจะแข่งเจ้าเต่านั่นนะนะฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเต่านั่นน่ะมันช้า แล้วก็อีกอย่างมันคัน อีฉันไม่อยากเห็นมันเลยอ่ะฮ่าฮ่า ถึงถึงฉันต้องเสียแครอทที่ฉันรัก ฉันก็ยอมฮ่าฮ่า
ถึงเวลาตกค่ำ
เฮ้เฮ้พรุ่งนี้สินะที่เราต้องแข่งกับเจ้ากระต่ายนั่นน่ะเอ้ยใครปลาอะไรเออช่างมันเถอะอ้ายพรุ่งนี้สินะเฮ้ยเราจะชนะยังไงดีนะอืมอ๋อคิดออกแล้วเรามีวิธีชนะเจ้ากระต่ายนั่นนะสินะโอเคฮ่ายพรุ่งนี้เราต้องชนะแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆเลยอาฮีอาฮีพระอาทิตย์ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยเจ้าเต่านี่มาช้าจังเลย เอ้ยร้อนก็ร้อน เอ้ยนอนดีกว่า
แฮมโอเค ฮ่ายไหนๆก็ไหนๆแล้วปลูกแครอทไปให้กระต่ายหน่อยแล้วกันนะกระต่ายเนี่ยเขาเป็นเพื่อนเพื่อนเราเหมือนกันถึงเราจะเป็นการแข่งขันก็เถอะนะโอเคปลูกโอเคต้มน้ำชึบทิ้งไปอะจิ้วแล้วก็ใส่แครอทอะชึบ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 ต้มแครอทแบบสูตรพิเศษของเราใส่ยาเล็กน้อยโอเคชึบไอ้ยลืมไปเลยเรามีของพิเศษอย่างหนึ่งนี่ว่าสักครู่ชึบชึบชึบ โอเคชึบชึบโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วไปหนึ่งนะชึบโอเควันนี้น่าจะโอเค โอเคเรียบร้อยเฮ้ย เราต้องชนะเจ้ากระต่ายแน่ๆเลยอ่ะของพิเศษเราต้องพร้อมเฮ้ยไปไปดีกว่าไปซ้อมวิ่งสักหน่อยดีกว่า
และนี่ก็คือสนามแข่ง ระหว่างเจ้าเต่ากับเจ้ากระต่าย วันนี้ ใครกันที่จะเป็นผู้เข้ารอบชิงชัยชนะ และได้ที่หนึ่งไป
แฮะเฮ้ยถึงสนามเว้ยคนเต็มเลยเอ้ยเดี๋ยวลืมไป ฉันวิ่งไม่ได้นี่ฉันต้องทำแกงเป็นคานละกันคานดีกว่าเพื่อความสมจริงฮิฮิฮิ อาฮิฮิ แฮะเจ้ากระต่ายเรามาแล้วเจ้ากระต่ายนี่เน่นี่เน่ตื่นเยวตื่นเยว
ครับ
ฉันมาแล้วนะ
เอ้ยเอาเอาไอ้ ไป
เออมาแล้วมาแล้ว
อ๋อมาแล้วเหรอโอ้เสียงเปลี่ยนเลย
ใช่แล้วมาแล้ว แฮะมาแล้ว
อ่า
ท่านละท่านไลออนครับทำไงต่อครับ
ฉันเนี่ยจะเป็นกรรมการและดูพวกนายว่าทั้งนายสองคนอ่ะใครเข้าเส้นชัยก่อนยังไงล่ะ
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้ผมต้องชนะแน่ๆเลยฮ่าฮ่า อะไรเจ้าเต่ามองอะไร
เฮ้ยกระต่ายแกคิดว่าแกจะชนะฉันเหรอไม่มีทางนะไม่มีทาง
เอ้ยทำอะไรวะ ใช่ฉันชนะแน่นอนฮ่าฮ่าฮ่า อะไรวะอะไร
<laughs> นี่ฉันลืมให้อ่าฉันมีของมาให้เอ้ย ไม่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 วิ่งไม่สูงดีกว่าอันนี้ฉันมีของมาให้นะเป็นแครอทสูตรพิเศษเอาไปเลยฉันโยนไปนู่นแล้วอะไก้ลๆเลยอะ
โอ ตรงนู้นเหรอเอาอย่าฉันเอาไปเอาเองกันเลย
เอ่อข้างหลังแกนะไอ้โง่
อ่ะไหน โอ้
นู่น ฉันให้นะเอากินให้อิ่มนะ
ฉันขอเคลียร์นะ อืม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 
อ่ะ อ่าท่านสิงโตครับพร้อมที่จะสู้กันมานานแล้วครับหมายถึงวิ่งน่ะ
อื มอืมอืมฮ่าฮ่าฉันพร้อมแล้วฮ่าฮ่า
พร้อมเหมือนกันครับ
ถ้างั้นเตรียมตัวระวัง ไป
เอ๊ะช่างสิงโตครับผมไปไวหรือยังครับ
น้อยมากเลย
ชึบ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 
<laughs> ดูเจ้าต่อนั่นสิ ฉันเป็นบ้าเลยฮ่าฮ่าดูฉันสิ
ฉันกำลังไปนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไปดีกว่า
กำลังไป
เจ็บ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 เอ๊ะเอ๊ะทำไมท้องฉันโอ้ยรู้สึกอิ่มเป็นบ้า ฉันกินอะไรไปเนี่ยปกติฉันก็ไม่อิ่มนะขนาดนี้ เออรู้สึกง่วงเออ เออ เอาต้นต้นไม้นี่หว่า นอนสักหน่อยดีกว่า นั่นดีกว่าต้นไม้
มันอิ่มแล้ว ถึงเวลาฉันสินนะ ที่ฉันก็ต้องออกโรง เจ้านั่นมันต้องอิ่มแล้วแพ้ฉันแน่ๆไปละ มันนอนอยู่นั่นเหรอเนี่ยถึงเวลาแล้ว
อ่าทำไมเจ็บใจ
ตายซะเถอะ
ไอ้อะไรอ่ะไอ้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 
ไอ้ไอ้ ตายซะเถอะไอ้เจ้าก็ตาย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  ทีหลังอย่ามาเก่ากับฉันนะเจ้ากระต่ายไม่น่าจะโดนดี ทิ้งดีกว่าเอาไปเลยเจ้าเจ้าบ๊ายบายลาก่อน เข้าเส้นชัยแล้วละกัน
นั่นมัน
เฮ้เฮ้ไปฉันมาแล้วครับ
นายเป็นผู้ชนะนะแล้วแล้วเจ้าตะกระต่ายล่ะ
ครับ เจ้ากระต่ายเหรอครับอ่าเจ้ากระต่ายเขา จะไปรู้ทำไมล่ะ <laughs> ตายคนไส้ไลออน
เอ้ยจะไปไหนมาเอาเหรียญทองก่อน
เป็นไงกันบ้างคะชอบไหมนิทานเกี่ยวกับสอน
ที่น่าสนใจ
สอนสอนเด็กไหมวะมันมันสอนเด็กจริงไหม
สอนก็ก็สอนอยู่นะสอน
ก็สอนก็คือ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
<laughs> อ่ะสอนให้รู้ว่า
อย่ากินแครอทตอนวิ่งนะครับผม
ใช่แล้ว <laughs> อย่า มันใช่เหรอพี่ <laughs> อยากกินแครอทตอนวิ่งมันจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ใช่นะคือไม่ว่าเราจะกินอะไรก็ช่างตอนวิ่งเนี่ยมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะอ่า
เออเรื่องนี้มันเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหลายอย่างทุกคนครับอย่างแรกเลยคือว่าอย่า
ใช่ อะไรเจ้ากบ
อย่าคิดว่าคนอื่นเนี่ยด้อยด้อยกว่าเรานะครับอะไรประมาณนี้ทุกคนแบบว่า
อืมใช่
ดูของนี่สิ
อย่าแบบ อย่าไปอย่าไปอย่าอย่า
แล้วก็อย่าประมาทด้วย
ใช่อย่าอย่าอย่าแรกเลยอย่าประมาทนะครับสองเลยก็อย่าไปแบบว่าอย่าไปไปด้อยปมปมด้อยของเขาอะไรประมาณนี้ครับอย่าไปด่าเขาปมด้อยของเขา
ใช
อาหาร
แบบว่า
่
อาหาร
สมมติไอ้จ้าไอ้จ้าขาเป๋ก็อย่าไปด่าไอ้จ้าขาเป๋เลยไม่ได้
อย่าไม่โล
ได้แซ่บ
นะ
จ้า
คนเราไม่สามารถเลือกเกิดได้นะครับแต่เราเลือกได้ว่าจะเป็นคนดีหรือเป็นคนดีนั่นเองนะครับ
เช็ดเค
สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
บายบายครับแล้วอย่าลืมกด
ถ้าเรื่องหน้าเป็นนิทานอะไรอย่าคอมเมนต์ด้วยนะ
เอออย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราสี่คนด้วยนะคะ เดี๋ยวแปะไว้ใต้ description นะคะ ใต้คลิปนั่นเอง อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะ เอ้ย กด subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย
ได้ไหม
บาย
เบื้องหลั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 ง
โจเจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงไมค์มึงอะเป็นไร
เจ้าเต่านั่นไม่นะ
เสียงไมค์มึงอะ
เป็นไงมันไซโคอ่ะ
มันไม่ใช่
นี่จะ แป๊บนึงเสียง
นี่นายจะแข่งกับเจ้าตอน
เชื่อตอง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 
นี่นายจะแข่งกับเจ้าเต่านั่นเหรอ เจ้าเต่านั่น นี่นายจะแข่งกับเจ้าเต่านั่นเหรอ เจ้าเต่านั่นมันมี
สามสองหนึ่ง action
ถ้างั้นเตรียมตัว ระวัง อะไรต่อนะ